สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับคุณไอโครมนะครับผมเป็น Terran สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณโรดริโก้นะ Zerg สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะครับผมซึ่งอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ley Lines นะฮะเป็น map ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน map pool season ปัจจุบันนี้นะของ StarCraft 2 นะมาพร้อมกับ <coughs> patch ใหม่เลยนะครับผม patch ใหม่ล่าสุดนี้เลยนะสำหรับ Terran ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยนะฮะอย่างเช่นไซโคลนกลับไปเป็นแบบ patch เก่านะฮะ patch เก่า patch ก่อนหน้านั้นนะครับผม เขาเอาอะไรนะ Hurricane Engine ออกนะฮะแล้วก็เอาไออัปเกรด อะไรนะอะไร Max Fuel สักอย่างกลับมานะถ้าผมจำไม่ผิดนะ <coughs> แล้วก็ Ghost เนี่ยจะมี supply เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะ จาก supply 2 กลายเป็น supply 3 นะเพื่อป้องกันไม่ให้ Ghost มัน OP เกินไปนะซึ่งเป็นสิ่งที่ ผู้เล่น StarCraft 2 นี่เรียกร้องกันมานานนะฮะ แล้วก็กว่าจะได้รับการปรับปรุงสักทีนะก็ จนถึงตอนนี้นี่แหละ patch ล่าสุดนะครับก็ได้รับการปรับในที่สุดนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับเป็น Zerg นะฮะเล่น Hatch Pool Gas นะครับผม โอ้โห กด Zergling มาอย่างรวดเร็วเลยนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงกด Reaper มานะครับซึ่งก็ปกตินะ อ๋อลืมบอกไปนะผู้เล่นทั้งคู่นี่อยู่ในลีก Diamond นะฮะ เป็นศึกอะไรนะเพชรตัดเพชรนะฮะ <coughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ที่แน่ๆนะครับ base 2ก็กำลังจะเสร็จนะครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling ออกมาแล้วนะ6ตัวนะครับ จะเล่น Zergling Rush หรือเปล่าไม่ใช่นะ แต่ที่แน่ๆมีการกด Queen มานะครับ การเปลี่ยนแปลงของ Zerg อย่างหนึ่งก็คือ Queen ราคาแพงขึ้นนะซึ่งผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะฮะ ก็ขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ จาก150เป็น175หน่วยนะหมายถึงหน่วยแร่นะไม่ใช่แก๊สนะครับ ป้องกัน เขาเรียกว่านะเหมือนกับว่า patch นี้เนี่ยเขาไม่อยากให้ผู้เล่น camping ในบ้านนานเกินไปนะก็เลยทำให้ องค์ประกอบที่เกี่ยวกับการ camping นี่ เขาเรียกว่าอะไรโดน nerf นะฮะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งสี ฝั่ง Terran นี่ก็อะไรนะระยะการตรวจจับของ sensor tower ก็จะสั้นลงนะประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับ Reaper เอาโดนล้อมตายสิครับลักษณะนี้บึ้มนะครับผู้ยังไม่ทันขาดคำหายไปแล้วนะ <laughs> ตรงนี้ยังไงครับมารุมแทะ reactor นะฮะเลือกตำแหน่งเลือกเป้าหมายได้ดีมากเลยนะคุณโรดิโก้นะครับผม โอ้ ส่วนตรงนี้ Command Center กำลังจะเสร็จนะฮะ เสร็จไหมครับ ไม่เสร็จฮะ delay ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ มี SCV อีกตัวหนึ่งรับช่วงต่อนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้จับอัปเกรดเป็น Orbital Command นะฮะ เป็น skin คลาสสิกนะ skin จากภาคแรกนะฮะ แต่ก็ต้องทำแอนิเมชันอัปเกรดให้มันด้วยนะ อันนี้เป็นงานยาก ไม่ใช่งานยากสิ เขาเรียกว่างานจุกจิกอย่างหนึ่งของทีม แอนิเมชันนะ <laughs> ของทีมงานนะ โอเค ตอนนี้ Factory ก็มาแล้วนะ ฝั่งสีแดงกด ลง Starport ต่อเลยนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ลง base 3นะว่าแต่ใครสแกนอะไรยังไงตรงไหนครับ อ๋อ ตรงนี้นะ อ๋อ patch ใหม่นะของเผ่า Terran นะครับ เวลาสแกนเนี่ยมันจะขึ้นสีด้วยนะครับว่าเป็นสแกนของสีอะไรนะ อย่างเมื่อกี้นะก็จะมีอาณาเขต สีแดงๆล้อมรอบนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย อธิบายนิดนึงนะ อ่ะ ฝั่งสีแดงนะฮะ หลังจากที่สแกนฐานไปก็ กด Siege Tank มานะครับ Factory ต้องต่อกับTech Lab ก่อนนะ ถึงจะสร้าง Siege Tank ได้นะ ไม่งั้นมันก็จะสร้างไม่ได้ ผมจะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมานะอ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะลง base 4ต่อนะครับ แล้วตอนนี้ Hatchery กำลังขึ้น lair นะ ขึ้น lair ที่ base 2ซะด้วยนะครับผม โอ้โหแล้ว base 2นี่ถือว่าเป็น base ที่ค่อนข้างเปิดนะฮะในจังหวะนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยการป้องกันก็จะแน่นหนาขึ้นนะฮะแล้วมีการลง creep tumor เพิ่มเติมนะฮะ เป็นสิ่งจำเป็นนะฮะ creep สำหรับกองทัพภาคพื้นดินของเผ่า Zerg นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดง โอ้โห เลือกสแกนได้ ถูก จุดมากๆเลยนะ เห็น base 3เต็มๆนะส่วน base 4ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ฝั่งสี ฝั่งสีแดงขึ้น Fusion Core นะฮะ ยังไงครับเนี่ย ลักษณะนี้อย่าบอกนะว่าจะเล่น Battle Cruiser Rush เป็นไปได้อยู่นะว่าแต่ Starport อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะ Starport ต่อเป็น Tech Lab นะครับผม ว้าว น่าสนใจนะ ตรงนี้มี Starport อีกหลังหนึ่งนะกำลังสร้างอยู่นะครับ แล้วมันจะเป็นเช่นไร ก็มาติดตามกันต่อไปนะ ที่แน่ๆ Fusion Core กำลังจะเสร็จนะครับ ผมว่า Battle Cruiser มาแน่นอนนะ BC นะ ชื่อย่อของ Battle Cruiser นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่เห็นนะว่าเขามี Fusion Core นะ ตรงนี้รอจำนวนแร่ให้ขึ้นถึง หรือยังถึงแล้วนะ กดมาได้หรือยังยังไม่กดนะ ยังไม่กด โอเค กดมาแล้วนะ จังหวะนี้อ่ะ ตรงนี้ Starport เสร็จแล้วนะฮะ อีกหลังหนึ่งกำลังขึ้น Tech Lab อยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ฝั่งสีแดง โอ้ย สีน้ำเงินนะ พูดผิด Baneling Nest นะฮะ รัง Baneling ก็กำลังมานะ ของฝั่งคุณโรดริโก้นะ โรดริโก้ เล่น Baneling แล้วนะ จะแหกแนวป้องกันนะครับผม แต่ว่า Baneling เนี่ย ถ้าจะเล่นเนี่ย ควรที่จะเล่นสู้กับ กองทัพ Marine นะ กองทัพ Bio ใหญ่ๆนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาแทบไม่ได้ scout เลยนะเขาเห็นอยู่แค่นี้นะ นั่นคือภาพที่เขาเห็นนะ แต่ว่าตอนนี้ Orbital Command เอ้า หลังนี้ทำไมคุณไม่เอาไป landing นะ เนี่ย มาวางตรงนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้ว แล้วตรงนี้กด barrack มาอีก 2 หลังนะครับ ก็น่าจะเล่น bio ที่ support ด้วย mech นะฮะ support ด้วย Siege Tank นี่แหละมีมาแล้วคันหนึ่งนะ แล้วก็มี Research Weapon Refit ด้วยนะฮะ ทำให้ Battle Cruiser มี skill ปืนใหญ่ยามาโตะนะฮะยามาโตะ Cannon นะครับ โอเค โอ้ set rally point ไว้นี่เหรอ pause please อ๋อ มีการกดหยุดเกมไปชั่วคราวนะฮะแต่ว่าตัว replay มันจะไม่ได้หยุดให้เราได้เห็นภาพนะฮะ replay มันจะเล่นไปเลยนะครับผม ซึ่งก็ดีแล้วครับ มันก็ไม่ควรหยุดอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้เสียงอะไรเนี่ย อ๋อ Zergling แทะหิน โอเค ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ สีน้ำเงินขึ้นspire นะ เอ๊ะเขาเห็นหรือเปล่า สีน้ำเงิน ก็ยังไม่เห็นนะ Overlord ยังอยู่นี่อยู่เลยนะ spire อยู่ไหนเอ่ย spire อยู่นี่นะฮะ กำลังจะขึ้นอากาศยานนะครับ โอเค ผมว่า BC เนี่ยจะโดนรุมถึงด้วย Corruptor นะฮะ แต่ตรงนี้มีการย้ายตำแหน่ง Orbital Command นะฮะ กว่าจะขึ้นบินได้นะครับ แล้วก็มา landing ตรงนี้สวยๆนะฮะ เรียบร้อย นะครับ สแกนอะไรอีกนะ ฝั่งสีน้ำเงิน เอ้ย ฝั่งสีแดงนะฮะ เอ๊ะทำไมผมพูดชื่อสีสลับกันวะเนี่ย ขออภัยนะฮะ ว่าไงครับ สีน้ำเงินยังไม่บุกนะฮะ ขยาย creep มาก่อนนะครับ ฝั่งสีแดงส่ง SCV เข้ามา scout นะครับ เจอ Queen ดักยิงนะฮะ แตกไปสิครับลักษณะนี้ เจอ Mutalisk แล้วนะ เอ๊ะ เจอหรือยัง ไม่ทราบนะว่าฝั่งสีแดงเขาเห็นได้ทันหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Stimpack เนี่ยเพิ่งจะกด Research มานะครับ แต่ว่าส่ง Siege Tank กับ Marine ออกไปก่อนนะจังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับ Muta บินมาเป็นฝูงนะ แต่ว่ามีการกระจายตัวอยู่นะ เป็นฝูงย่อยๆนะ น่าจะมารวมตัวกันตรงนี้แหละ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Battle Cruiser 1ลำ3ลำแล้วนะ มีกี่ลำเอ่ย อ๋อ มี4ลำนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงเคลื่อนทัพออกนะ แล้วสีน้ำเงินเขาก็จะเข้าตีพอดีใช่ไหม ใช่นะฮะ มาแล้วครับ ตรงนี้เอาฝั่งสีน้ำเงินเห็นแล้วนะฮะว่าเจอว่าเขามี Fusion Core นะฮะ ตรงนี้ Muta บินขึ้นมานะครับ ฝั่งสีแดงพยายามที่จะเอา SCV หนีตายนะ แต่มันไม่ทันหรอกครับ ตรงนี้Battle Cruiser warp อัดหน้านะ ก็มาตรงนี้ต่อนะครับผมยิง Siege Tank ระเบิดบึ้มไป1คันนะ และคันนี้ก็กำลังจะตามไปเอาไม่ตามไปนะ ยังไม่พังนะครับ ได้อยู่นะครับ บินตรงนี้มาเจอ Marine ยิงอีกนะฮะ Marine ก็โดนเข้าไปนะครับ เต็มๆนะ จังหวะนี้ Muta บินมาตรงนี้อีกแล้วนะครับผม บินมาฆ่า SCV อีกแล้วนะ ตรงนี้ยังไงครับ Battle Cruiser Yamato Cannon เข้าไปนะ โดนไป1ตัวเต็มๆนะ มันเป็น skill ที่มันไม่ได้ยิงกระจายนะ damage มันไม่กระจายนะครับ damage มันเป็นแค่ single target นะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับตรงนี้มีอีกลำหนึ่งอยู่นะ Muta จริงๆ ถ้าเป็น Corruptor นี่สามารถสอย Battle Cruiser ร่วงได้ง่ายๆนะฮะ แต่ว่า Muta มัน จำนวนมันเยอะก็จริงนะแต่ damage มันน้อยนะครับต้องอาศัยจำนวนเยอะกว่านี้นะ ตรงนี้เอาแล้ว SCV ฝั่งสีแดงทำอะไรครับเนี่ยโอ้โหแล้วตรงนี้มี Zergling ไหลเข้ามาอีกนะฮะ เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับมี Baneling ตามเข้ามาอีกนะผมแหกแนวป้องกันได้นะจังหวะนี้ แล้วก็บึ้มเข้าไปนะบึ้มไหมยังไม่บึ้มนะฮะแต่ว่าที่แน่นะครับ Mutalisk นี่ก็จัดการ fusion core อยู่นะฮะ แล้วก็ตูมไปแล้วเรียบร้อยนะปิด tech Battlecruiser ไปนะแต่ว่าลำนี้นี่กดมาแล้วนะสร้างต่อได้นะครับ มี Overseer บินเข้ามาอีกนะ หน่วย scout ของเผ่า Zerg นะครับเรียบร้อยครับแตกนะฮะ ตรงนี้ว่าไง Muta ตัวแตกแถมไฟไหม้ด้วยนะตรงนี้โอ้โห ไม่ทราบเอา warp มาไหนครับโอ้ warp เข้ามาที่ base หนึ่งเลยนะเจอ Corruptor เป็นฝูงนะครับกำลังดักรออยู่เลยนะแล้ว skill warp หรือว่า tactical jump เนี่ยมันมี cooldown นะ ไม่ไหวสิครับตรงนี้คุณไอโครมกด GG ไปแล้วนะโอ้โห คือถ้าคุณเจอ Muta แสดงว่าเขามี spire แล้วถ้าเขามี spire เนี่ย มันจะปลดล็อกทั้ง Muta แล้วก็ Corruptor ด้วยนะคุณต้องคิดเผื่อไว้เลยนะครับว่ายังไงยังไงคุณต้องเจอ Corruptor แน่ๆนะ แล้วก็ถ้าคุณคิดที่จะหวังพึ่ง Battle Cruiser อย่างเดียวภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะก็คือ warp มาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ ประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้คือซวยหน่อยก็คือ warp มาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะอย่างที่ผมบอกนะคือ Corruptor แบบรออยู่ในบ้านเลยนะ อ่ะทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณโรดริโก้ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ